ครับ สวัสดีครับผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคันเร่งไฟฟ้าตัว GT7 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Hi-end นะครับผม อันนี้เป็นตัว 1,990 บาท วันนี้เราอยู่กับรถ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ปี 07 นะครับ เป็น Intercooler อินเตอร์บนเขาเรียกตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ก็มีปัญหาเรื่องรถอืดคันเร่งหน่วงเหมือนที่พี่ๆหลายๆคนเจอ คันนี้เป็นรถที่ remap มาแล้วนะครับควันก็ มีพอมีนะครับ แต่ว่าถ้าตรวจสภาพหรือเจอด่านนี่คือไม่รอดแน่นอน ของเราจะมี 8 ฟังก์ชันให้เล่นครบๆ AI Sport คันเร่งเดิมปิดควันเดินหอบตั้งรอบ แล้วก็ Cruise Control นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูฟังก์ชันการใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูควันรถคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายข้างหลัง ควันออกเป็นลูกๆครับ อย่างนี้ไม่รอดนะครับผมแต่ของเราจะ มีโหมดที่ปิดควันได้เดี๋ยวผมจะปิดควันเลยนะครับผม โอเค เข้าโหมดปิดควันเรียบร้อย ผมจะเหยียบคันเร่งให้สุดเหมือนเมื่อเหยียบเมื่อกี้นะครับ ควันหายนะครับผมรอบจะอยู่ประมาณ 4,000 นะครับผม เมื่อกี้ควันก็หาย รอบก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 คือตัวนี้ตรวจสภาพผ่านแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายฟังก์ชันการใช้งานเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดปิดควันเรามีทั้งหมด 24 ระดับ สามารถปิดได้ไม่ว่าจะทำ step ไหนมาก็สามารถปิดอยู่ได้หมดเลยนะครับถ้าเป็นจูนมือถือก็จะปรับความละเอียดได้มากกว่านี้ ตัวนี้ก็จูนมือถือได้นะครับผม อีกโหมดก็จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ มี 24 เสียง 50 ความดังนะครับผม แล้วก็เป็น โหมดตั้งรอบนะครับผม แล้วก็เป็นโหมด AI นะครับ ตรงนี้จะเป็นโหมดอัจฉริยะในการขับขี่จะประมวลผลตามการใช้งานจริงณขณะที่เราขับขี่ตอนนั้นนะครับผมก็คือคันเร่งไวแล้วก็ประหยัดน้ำมันในโหมดนี้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากให้คันเร่งไวๆนะครับ ไวๆแบบไวๆออกตัวแบบ ปรุดปรัดปรุดปรัดเลยนะครับผมก็สามารถเลือกมา ที่โหมดสปอร์ตได้ก็มี 24 เบอร์ถ้าชอบไวๆก็ จัดไปเลยครับ 24 แตะคันเร่งนิดเดียว รอบคือขึ้นไวมากนะครับ แต่ว่าถ้าไวไปมันก็จะขับยากนะครับ ก็เอาพอดีประมาณแต่ถ้าแล้วแต่คนชอบครับผม บางคนก็ชอบเบอร์ 10 เบอร์ 11 นะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ให้เบอร์ 17 ประมาณนี้ ก็จะมีโหมดคันเร่งเดิมนะครับ หน้าตาสวยงามตามนี้เลยเดี๋ยวผมมาพามาดูรอบนะครับ เดี๋ยวเปิดไปที่โหมด AI ก่อน โอเค สังเกตดูรอบว่าขึ้นไว คันเร่งเบานะครับ รอบขึ้นไวนะครับ ขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับผมเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจคันเร่งไฟฟ้านะครับ ปกติจะเห็นผมที่ปั๊มน้ำมันนะครับ บางปะอินบางนาเห็นผมแถวนั้นเพราะว่าผมจะวิ่งติดรถบรรทุกอยู่นะครับ เพราะว่าพี่ๆรถบรรทุกไม่สะดวกเข้ามานะครับ ถ้าเป็นรถเล็กก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านจะอยู่ถนนสายไหม เข้าง่ายออกง่าย แต่รถบรรทุกเข้ายาก แนะนำไปลำลูกกาดีกว่า เพราะว่าเป็นถนนเลนใหญ่สามารถเข้าออกสะดวกนะครับ ก็วันนี้ก็มาติด ฟอร์จูนเนอร์ นะครับปี 07 รถอืดคันเร่งหน่วง ใครเจอปัญหานี้ ก็เก็บไว้พิจารณานะครับผมคันเร่งไฟฟ้า GT7 นะครับ ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันตามคอนเซ็ปต์ที่ผมเคยพูดนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คลิปนี้หรือว่าโทรหาผมโดยตรงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับผมถ้าสนใจติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าก็ติดต่อช่างวินมาเลยครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้าก็เหมือนเลือกเมียครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับผมสวัสดีครับ